สวัสดีครับป๋าดาก Official ครับ ก็ ตื่นเช้า ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ ออกทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นะ มันก็ เป็นปกติ นะครับ ของปุถุชน ของสัตว์โลก ทั้งหลาย นะครับ การดิ้นรนเอาตัวรอด ของสรรพสัตว์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดมาในโลกนี้ นะ ก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอด เอาชีวิตรอด กันไป นะครับตามบุญตามกรรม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 ของใครของแต่ละอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับ เป็นวิถี ชีวิต ของ แต่ละ คนแต่ละท่าน นะครับ เช้านี้ป๋าดากก็ นะครับก็ ออกทำงานตามปกติ นะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีงาน special พิเศษหน่อยหนึ่งคือ พา นะครับอาจจะเลิกดึกหน่อยหนึ่ง ก็พบปะทักทายกับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรคิดได้ก็พูดคุยทักทายกันนะครับพูดคุยทักทายกัน พอให้ได้หายคิดถึงกันพอได้ให้ FC ได้ เข้ามาดูมาชมว่าอ๋อแกยังอยู่ นะครับยังอยู่ครับยังอยู่ยังทำคลิปอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เยอะ นะครับอาจจะไม่เยอะ เพราะบางครั้งบางคราการทำคลิปเดียวคลิปแบบเดิมซ้ำๆบ่อยๆก็ นะ มันก็อาจจะทำให้เกิดอาการเบื่อได้ นะครับ มันก็จะซ้ำๆเดิมๆ ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ด้วยวิถีชีวิตของเรา ด้วยการทำงานของเรา มันก็ไม่ได้เดินทางมันก็ไม่ได้ไปไหน มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนี่ นะครับเมื่อก่อนนี่ ช่วงก่อนโควิด มันจะเดินทางบ่อย จะออกต่างจังหวัดบ่อย นะครับ ไปทีก็เป็นอาทิตย์นะครับไปทีก็เป็นอาทิตย์ก็พอได้ ไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ไกลๆนะครับ ไอตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะไม่ได้ทำ YouTube พอมาเริ่มทำมันก็ งานเปลี่ยนการงานเปลี่ยน นะครับระบบเปลี่ยน ไม่ได้ออกต่างจังหวัดเหมือนเดิม นะครับก็เลยทำให้ ขาดอรรถรสในการ ทำคลิปไปหน่อยนึง ถ้าเป็นสมัยก่อนนั่นเนี่ย ก็ ไม่รู้อยู่แถวไหน สุโขทัย ตาก คือทางเหนือหรืออีสานนั่นแหละครับ ไปเรื่อย นะ มันก็ อย่างว่าแหละนะครับเหตุการณ์ มันเปลี่ยนแปลง ทำให้ระบบมัน ขาดหายไป การทำให้ระบบ ไม่รันตามปกติ นะครับ ช่วงนี้กรุงเทพมหานครก็ไม่ค่อยจะมีฝนหรอกครับแต่ว่าเมฆเยอะ เมฆทั้งวันมีเมฆทั้งวัน ฝนก็ฝนเยี่ยวจักจั่น นะ ลงมาหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอากาศมันเย็นๆแล้วก็สบายใจเราก็ไม่ได้ว่าอะไร จะตกไม่ตกก็ขอให้อากาศมันไม่ร้อนตับแลบมันที่ผ่านมาก็โอเคแล้วนะ ไปตกต่างจังหวัด แต่ช่วงนี้ก็ต่างจังหวัดก็ยังไม่อยากจะได้เท่าไหร่หรอกบางพื้นที่นะยังไม่ได้หว่านข้าวกัน แต่สำหรับที่หว่านข้าวแล้วต้นข้าวกำลังเริ่มงอกได้สักประมาณหนึ่งนิ้ว นิ้วมือนะ แล้วก็ยังพอจะต้องการน้ำมั่งอยู่นะครับ ถนนสวยยามเช้าในกรุงเทพมหานคร นะครับเขตรอบนอก ชานเมือง นะชานเมืองกรุงเทพมหานคร ถนนสวย นะครับ โอ้ยลืมไม้เซลฟี่ นะครับลืมไม้เซลฟี่ ที่บ้าน ก็ ให้ดูบรรยากาศกันไปนะครับ นี่ก็เวลาตี 5นะ ตี 5 9 นาที 9 นาที 10 นาที นะครับ ก็ถือว่าเช้าอยู่ แต่ว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สว่างแล้วตี 5:30 ตี 5:30ก็สว่างแล้วนี่ก็มองเห็นลางๆแล้ว นะครับมองท้องฟ้าก็ลางๆแล้ว สมัยก่อนเคยได้พูดประสบการณ์เรื่องการโดนถูกไม่ใช่ถูกปล้นหรอก แม่บ้าน นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ก็อยู่กรุงเทพนี่แหละแต่ว่าไปทำนา ถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ไปตามปกตินั่นแหละนะครับ ขายข้าวเสร็จก็ลงกรุงเทพก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง นะ ได้เงินมาก้อนหนึ่ง สมัยก่อนที่พักอยู่ตรงนี้ก็มันก็ค่อนข้างที่จะ ยังไม่เจริญ นะครับถนนหนทางก็ คือมาซื้อบ้านอยู่รอบนอก ชานเมือง ซึ่งถนนเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังเป็นถนนที่วิ่งสวนทางสวนเลนกันอยู่ นะครับ วิ่งสวนเลนกันอยู่ ก็ ด้วยความที่รถมันเลอะ นะครับก็เลยเอารถเข้าปั๊มน้ำมัน ก็ แม่บ้านก็ ปรารถนาดี นะครับปรารถนาดี ก็เดินมาที่ปั๊มน้ำมันเดินมาที่เซเว่นก่อนก็ห่างจากปั๊มน้ำมันก็ มันก็ไม่ไกลหรอกครับแต่ว่าด้วยความที่มันตอนเย็นเนี่ยนะมันก็เริ่มที่จะ ประมาณสัก 5-6 โมงเย็นเนี่ยมันก็เริ่มจะมืดหน่อย ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่แต่ว่าสัก 5-6 โมงเย็นเนี่ย 5 โมงเย็น ด้วยความปรารถนาดีก็จะเดินมาซื้อเบียร์รอเขาว่าอย่างนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลา จอดรอเขาว่าลีนะ ก็ ไอตัวเราล้างรถก็คิดอยู่ว่าสังหรณ์ใจอยู่ว่า กลัวไม่ปลอดภัย นะครับกลัวไม่ปลอดภัย ก็โดน ซื้อเบียร์ออกมาแล้วก็มายืนรอตอนแรกครับว่ายืนรอที่ถนนเขาเห็นว่ามันไม่ปลอดภัยก็เลย ตอนแรกเดินรออยู่หน้าเซเว่น นะ ยืนรออยู่หน้าเซเว่น ก็ไม่รู้นึกยังไงออกมายืนรออยู่ที่ถนน ก็ ถูก ชิง เลยชากระเป๋ากระชากระเป๋า นะครับชากระเป๋าไป ก็ได้ไปหลายตังค์อยู่ นะครับเงินขายข้าวมาใหม่ยังไม่ได้ใช้เลย เหนื่อยก็เหนื่อย นะครับเหนื่อยก็เหนื่อย ก็จะได้เงินมาก็จะได้เงินก็จะได้ขายข้าวมาก็จะได้เงินมาเหนื่อยก็เหนื่อยพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงไปแจ้งความก็แค่นั้นแหละนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผ่านมา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ มันก็ ทั้งโทรศัพท์ทั้งเงิน นะครับ มีทองเล็กน้อย ก็ได้ไปหลายตังค์อยู่สมัยนั้นทองก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่า มันไม่แพงเราก็ใช้เงินซื้อเนาะ <laughs> ไม่ใช้ใบไม้ซื้อ นะครับ ก็จะซื้อได้มันก็ลำบากอยู่ นะครับก็ สูญไป หลายหมื่นพอสมควรอยู่เที่ยวนั้น นะครับ ก็ บอกว่า ไอ้เราเนี่ยทำงานแทบตาย นะ ก็จะได้เงินได้ทองมา ก็จะได้เงินมานะครับ มันมาเอาแป๊บเดียว มันอาศัยความใจกล้าหน้าด้านมันกระชากไปแป๊บเดียวแต่ก็สู้กันอยู่นะ กับแม่บ้านเขาก็สู้อยู่แต่ว่าสู้เขาไม่ได้กระเป๋ามันขาดสะพาย สายสะพายมันขาด นะครับสายสะพายนี่สะพายขาด นะ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้จดจำเท่าทุกวันนี้นะครับบอก อย่าได้ไว้ใจทาง นะครับจะได้ไว้ใจทาง อย่าวางใจคน นะ สันนิษฐาน โดยส่วนตัวนะ ก็ มันคงไม่ใช่ มิจฉาชีพอาชีพหรอก ผ่านมา เห็นถูกคิด คือแป๊บหนึ่งอ่ะในความคิดของมัน นะ มันก็เลยเอา นะครับมันก็เลยเอา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมนะครับด้วยการเข้ามาติดตามนะครับ ติดตาม นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับกำลังใจให้กันไม่มีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุดหรอกครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ